ในช่วงท้ายของรายการวันนี้นะคะ ดิฉันมีคนคุ้นเคยที่มาคุยกันอีกคนหนึ่ง คุณเอ้นนทวัฒน์อนันต์พรหมจินดาใช่ไหมคะ
สวัสดีครับพี่ตาครับ
สวัสดีค่ะ เราไม่เจอกันหลายปีเลย
ไม่เจอหลายปีครับแต่ว่าเรื่องของการอ่านข่าวเนี่ยต้องบอกว่ามันก็อยู่คู่กับเรามานานนะครับผมเริ่มอ่านตอน
ค่ะ ค่ะ
21 นะพี่ตา
อืม
คือต่อเนื่องมาถึงปัจจุบันเนี่ยเกือบ 30 ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันก็อยู่บนหน้าหมดเลย
ค่ะ
<laughs> พออายุเยอะขึ้นปัญหามันก็ตามมาเยอะทั้งฝ้ากระจุดด่างดำความหมองคล้ำต่างๆเนี่ยมันก็ถาโถมเข้าสู่หน้าแต่ผมว่าโอเคมันก็เป็นเรื่องปกตินะแต่วันนี้เนี่ยรายการค่อนข้างดึกนิดนึงผมเองก็มาหน้าสดให้ได้เห็นเลยว่าเนี่ยปัญหาจริงๆเนี่ยมันเป็นแบบนี้คุณผู้ชมแล้วหลายคนที่อาจจะมีปัญหาคล้ายๆผมนะไม่ว่าจะเป็นฝ้ากระจุดด่างดำความหมองคล้ำหลายคนอาจจะพอรู้จักกับแบรนด์นี้นี่คือแบรนด์เดอเอแป้งที่ทุกคนรอคอยเป็นแบรนด์ของผมเองครับ
ค่ะ อืม เออ
คือตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีส่วนผสมของโสม astaxanthin ขมิ้นไข่มุกและทองคำแต่ถ้าพูดแบบนี้พี่ตาอาจจะมองว่าเอ้ามันอาจจะเหมือนแป้งทั่วไปหรือเปล่าสาธิตให้ดูได้ไหมครับ
ดีเลยค่ะ
ขออนุญาตทีละครึ่งหน้าแล้วกันนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาหลายๆอย่างบนใบหน้าของเราเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเรารู้วิธีในการจัดการกับปัญหาได้เนี่ยผมคิดว่าไม่ยากแล้วบางคนเนี่ยกว่าจะแต่งหน้าออกจากบ้านได้เนี่ยใช้เวลาเป็นชั่วโมงบางทีใช้เวลาหลายชั่วโมงเพราะว่ามันหลายขั้นตอนแต่สำหรับแป้งของผมแล้วเนี่ยมีแค่นี้ครับเคล็ดลับคือทาทาตบตบกดกดนิดนึงเนี่ยครับ
อ่า
ให้เห็นพร้อมๆกันเลยเนี่ยครับทาทาตบตบกดกดนิดหนึ่ง ลองดูสองข้าง
อืมเห็นชัดเลยถึงความแตกต่าง
<laughs> คือข้างนี้เนี่ยมีสภาพเป็นแบบนี้นะครับนี่กระดาษซับมันส่วนข้างนี้เนี่ยคือต้องบอกว่าเนี่ยกระดาษซับมันปลิวเลยถ้าวันนี้มั่นใจในตัวผมเนี่ยผมขอแนะนำเซตโปรโมชั่นนี้เลยนะครับอันนี้เป็นโปรที่คุ้มค่ามากนะครับก็คือแป้งเดอเอเนี่ย1ตลับ18 กรัมวันนี้ผมให้ไปเลย2ตลับแล้วเป็นแป้งที่ไม่ว่าจะผิวขาวผิว2สีผิวสีเข้มก็สามารถใช้ได้แล้วก็ยังมีตลับสีน้ำเงินเรียกว่า Blue Diamond ให้อีก2ตลับอันนี้เป็นเติมระหว่างวันยังไม่หมดนะพี่ตานะยังมี
ค่ะ
day cream ให้ดูแลกลางวัน night cream ดูแลกลางคืนมีสบู่ให้อีก2ก้อนอันนี้เป็น White Sakura Soap มีส่วนผสมของเมือกหอยทากเมือกหอยเป๋าฮื้อนะครับล้างหน้ากับทำความสะอาดร่างกายนะครับให้อีก2ก้อนพร้อมถุงตีฟองเป็นตะข่ายอย่างดี2ชั้นอีก2ใบมีกระเป๋าใบใหญ่ๆมีมาร์คชีตคอลลาเจนและที่สำคัญเฉพาะคมชัดลึกนะครับผมมีแหวนแบบนี้เป็นแห้วนใบมะกอกบางคนเรียกว่าใบชัยชนะนะครับปรับไซส์ปรับขนาดได้เป็นแหวนสีทอง
โอ
24K เคลือบแก้วทั้งเซ็ตทั้งหมดนี้ราคารวม 7,123 บาทแต่วันนี้ถ้าเป็นแฟนตัวจริงของคมชัดลึกนะครับให้จ่ายในราคาสุดพิเศษเพียง 999 บาทเท่านั้นโทรมาที่เบอร์นี้ผมย้ำหมายเลขโทรศัพท์ก่อนนะคุณผู้ชมนะ 113 2222 02 113 2222 หรือว่าจะช็อปผ่านไลน์ก็ได้นะครับ ที่ @happy นะครับ _shopping คือต้องบอกว่าแป้งเนี่ยที่ผมคัดมาให้เนี่ยเป็นสีที่เหมาะกับผู้หญิงทั้งประเทศ เพราะว่าเป็นสียอดนิยมมากนะครับ
อืม
คือไม่ว่าจะผิวเข้มผิวสีอ่อนใช้ได้หมดเลย
อืม
ไม่วอกไม่ลอยแล้วสามารถปกปิดได้เป็นอย่างดี คือต้องบอกว่าบางคนบอกว่าเอ๊ะมันปกปิดยังไง
อ่าฮะโอ้โห
สาธิตให้ดูต่อว่าคือโอเค ถ้าเกิดว่าเราไปโดนน้ำเนี่ยครับ
อ่า อ๋อ
น้ำติดออกมาแต่ว่าแป้งไม่ติดออกมาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไปเสียเวลาลองพื้นอะไรมันยุ่งยากสำหรับผมเนี่ยผมขอแนะนำเลยแป้งตลับนี้ครับแป้งเดอเอแป้งที่ทุกคนรอคอย
อืม
ด้วยสารสกัดที่จัดเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นโสมแอสตาแซนทินขมิ้นไข่มุกหรือว่าทองคำที่จะมีส่วนช่วยสำคัญในการปกปิดปกป้องบำรุงควบคุมในตลับเดียวนะครับดูดีได้แบบสบายๆในราคาที่สามารถจับต้องได้นะครับวันนี้ต้องบอกว่าโปรโมชั่นดีๆนะครับอย่ารอช้าเพราะว่าผมเองขายทุกช่องแต่สำหรับวันนี้ช่วงเวลาแบบก่อนหลับนอนแล้วนะคุณผู้ชมนะผมแนะนำเลยวันนี้โปรโมชั่นที่นี่คุ้มที่สุดนะครับจะซื้อใช้ซื้อฝากได้หมดเลยมาดูที่โปรโมชั่นกันอีกครั้งหนึ่งครับสิ่งที่คุณจะได้ไปคุณจะได้แป้งเดอเอตลับสีดำไปทั้งหมด2ตลับนะครับแล้วก็ตลับสีน้ำเงินหรือว่า
ค่ะ
Blue Diamond ในอีก2มี day cream มี night cream มีสบู่อีก2ก้อนถุงตีฟองตะข่ายอย่างดีอีก2ใบกระเป๋าใบใหญ่ๆนะครับแล้วก็มาร์คชีตคอลลาเจนนี่ให้อีก3นะครับแล้วก็มีแหวนให้อีก1วงทั้งหมดนี้ 7,123 บาทวันนี้จ่ายเพียง 999 บาทแต่ต้องโทรมาที่เบอร์นี้นะที่ 021132222 021132222 หรือว่าช็อปผ่านไลน์ที่ @happy_shopping ก็ได้คือพูดง่ายๆแป้งตัวนี้สำหรับผมเนี่ยตัวเดียวเอาอยู่เลยคือพี่ตะลองดูเปรียบเทียบหน้า
ค่ะ เออ เห็นชัดเลยค่ะว่าแตกต่างเติมอีกข้างหนึ่งหน่อยได้ไหมคะ
สองข้าง เติมอีกข้างได้ครับคือจริงๆแล้วต้องบอกว่ามันง่ายมากคือหลายคนบอกว่าเนี่ยทำไมแป้งดร.เอขายดีจังเลยนะคือตัวเดียวมันจบจริงหรือเปล่าเอาดูด้วยตาเองแล้วกันคือไม่ต้องมาลองพื้นไม่ต้องมาทาอะไรให้มันวุ่นวายยุ่งยากถ้ามีปัญหาตรงจุดไหนผมแนะนำแบบนี้ทาทาตบตบกดกดนิดหนึ่งมีปัญหาใต้ตามีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำมีปัญหาผิวไม่เรียบผิวไม่เนียนมีปัญหาเนี่ยหนวดลืมโกนนะครับคือเขาเนี่ยครับผมก็ใช้วิธีแบบนี้ทาทาตบตบกดกดนิดหนึ่งทาทาตบตบกดกดนิดนึงท่องเอาไว้เลยนะครับแล้วต้องบอกนะครับว่าโปรโมชั่นแบบนี้ผมไม่ได้จัดบ่อยๆนะคือราคาเต็มเนี่ยพูดง่ายๆ
<chuckles> เออ
7,000 กว่านี่มันก็เกือบหมื่นนะแต่ให้คุณจ่ายเพียง 999 บาทย้ำนะครับว่าทั้งหมดนี้จ่ายเพียง 999 บาทก็ขึ้นมาว่าแถมจุใจ 15 ชิ้นอันนี้ให้หมดเลย 999 บาทแต่ต้องโทรมาที่เบอร์นี้ครับ 02 113 2222 02 113 2222 นะครับหรือว่าที่ @happy_shopping ครับย้ำนะครับคุณผู้ชมครับหลายคนที่อยากจะมีความคุ้มค่าแบบเดอะเอแนะนำเลยซื้อเซตนี้15ชิ้นคุ้มสุดๆเลยครับราคาเต็มเนี่ยเกือบ 17,123 บาทวันนี้จ่ายเพียง999 บาทครับโทรมาที่หมายเลข 02 113 2222 หรือว่าช็อปผ่าน LINE แอดก็ได้นะครับที่ @happy_shopping นั่นเองครับ
แป้งแบบนี้ไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงใช่ไหมผู้ชายก็ทาได้
ครับ โอ้ซื้อเยอะมาก
โอ
<laughs> คือต้องบอกว่าโปรนี้เนี่ยใช้ได้กันทั้งครอบครัวคือจะเป็นผู้หญิงจะเป็นผู้ชายจะอายุมากจะอายุน้อยจะเป็นวัยทำงานหรืออยู่บ้าน
้ อ๋อ ราคาพิเศษวันนี้นะคะตัดสินใจแล้วก็โทรศัพท์มาได้เลยนะคะเรื่องดีๆจากคมชัดลึกวันนี้ขอบคุณเอ๊มากค่ะ
ใช่ครับ ยินดีอย่างยิ่งครับ
สวัสดีค่ะและทั้งหมดนี้คือรายการคมชัดลึกนะคะเราพบกันอย่างนี้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 22:20 น.วันพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่นะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ